นี่ครับเสียงพัดลมฮาตาริแขวนผนังสิบหกนิ้วเสียงดังมาก มันเกิดจากสาเหตุอะไร ไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องนุนนทองคนสร้างงานเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาไปหาคำตอบ ของพัดลมฮาตาริสิบหกนิ้วแขวนผนังนะครับ ที่มันมีอาการ เปิดใช้งานและเสียงดังมากครับ ไปรื้อดูต้นเหตุเลยครับว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไร ก็ถอดในส่วนที่เป็นเคสด้านนอกออกครับมีน็อตด้านหน้าสามตัวด้านหลังตัวหนึ่ง จากนั้นก็ มาถอดน็อต ฝาครอบมอเตอร์ด้านหลังครับมีน็อตสี่ตัว แล้วก็น็อตขาสายอีกตัวหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็มาทำการถอด สลักกั้นใบพัดลมนะครับ ในส่วนของ แกนพัดลม ก็ใช้คีมหนีบออกครับโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา แค่นี้ก็ออกแล้ว จากนั้นก็ถอด ฝาครอบด้านหน้านะครับดึงออกจากแกนเป็นฝาครอบ ขดลวด มอเตอร์นะครับค่อยๆดึงออกนะครับในส่วนนี้ ระมัดระวัง ขดลวดมันจะขาดเพราะผมทำพลาดมาครั้งหนึ่งแล้ว ต้องนำเอาไปพันขดลวดมอเตอร์ใหม่ครับงานช้างเลย ถอดฝาครอบออกมาแล้วก็ดึง ในส่วนแกนโรเตอร์นี้ออกมาได้เลยนะครับ มันจะมี บูชหน้ากับบูชหลัง นี่ครับเจอแล้วเจ้าปัญหา เป็นบูชหลังนะครับ หมุนไม่ไปเลย สนิมจับครับส่วนนี้สนิมจับเกาะเยอะ ส่วนด้านหน้า ไม่เป็นไรครับ คล่องตัวดีนะครับด้านหน้า เนี่ยสามารถหมุนคล่องตัวได้แต่ด้านหลังเนี่ย นะครับ สังเกตดู หมุนไม่ไปเลย ฝืดมาก นี่แหละครับที่เป็นสาเหตุให้ พัดลมเรามีเสียงดัง นี่เลยครับพระเอกของเราเหมือนเดิม โซนิกฉีด เข้าไปตรงบูชนะครับให้มันกัดสนิมออกนะครับ ฉีดเข้าไปเยอะๆให้มันชุ่มเลยครับ แล้วก็ทำการหมุนหมุน เนี่ยครับเริ่มหมุนได้แล้ว สนิมเยอะเลยครับตรงนี้มันเกาะ ในส่วนบูชกับ แกน จะเห็นได้ว่าหมุนคล่องตัวได้แล้วนะครับ ในงานซ่อมพัดลมเนี่ยนะครับ แก้ปัญหาถูกจุดงานก็จบ เนี่ยครับ ด้านหน้าหมุนคล่องนะครับ ด้านหน้าไม่มีปัญหานะครับในส่วนของ บูช บูชด้านหลังเมื่อเรา ฉีดโซเนกเข้าไปกัดสนิมออกก็ สามารถหมุนคล่องตัวได้เช่นกัน ก็ฉีดเข้าไปเยอะๆครับ ฉีดให้มันจน หยด จนน้ำมันหยดออกเลยครับทั้งคราบสนิมทั้งน้ำมันนี่หยดออกแล้วก็เช็ดออก เช็ดให้สะอาด แล้วก็ฉีดเข้าไปใหม่ นี่ครับในส่วนคราบสนิมที่มันหยดออกมา ดำปีเลย นี่ครับ คล่องตัวดีแล้วนะ ตอนถอดออกมาใหม่ๆเนี่ยหมุนไม่ได้เลยครับ จะแน่นมากเนี่ยมันต้องคล่องตัวอย่างนี้ เมื่อ เสร็จแล้วเราก็ทำการ ประกอบกลับเข้าคืนที่เดิมนะครับ ก็ ระมัดระวังนะครับในส่วน ที่จะประกอบเข้ากับชุดขดลวด ทำ ใจเย็นๆในส่วนนี้ ไม่ต้องไปเพิ่มงานให้ตัวเองอีกนะครับ ถ้าขดลวดขาดนี่ก็อย่างว่างานช้างเลย ซึ่งเป็น งานยากที่สุดสำหรับการซ่อมพัดลมนะครับ การพันมอเตอร์ ยากช้าด้วย ถ้ารู้ต้นเหตุแก้ปัญหาตรงจุด งานก็จบครับสำหรับงานซ่อม พัดลมนี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย นี่ครับในส่วนของ มาร์คที่ผมทำไว้เอาปากกาขีดไว้นะครับ ตอนถอด เวลาเราถอด และประกอบกลับเข้าคืนไปมันจะได้ ตรงที่เดิมนะครับ แล้วก็ง่าย ต่อการประกอบ จากนั้นให้เราทำการยึดน็อตฝาครอบนะครับมีสี่ตัวนะครับด้านหลัง แล้วก็ต่อด้วย นี่ครับเป็นสลัก กั้นใบพัดลม ก็ตอกเข้าไประหว่างกึ่งกลาง ก็เอาคีมนะครับตอกค่อยๆตอกเข้าไป ก็อย่าลืมนะครับน็อตแกนสาย อย่าลืมขันเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นค่อยทำการประกอบเคส ฝาครอบมอเตอร์นะครับ ก็มีน็อตด้านหน้าสามตัว ด้านท้ายอีกหนึ่งตัวนะครับประกอบยึดเข้าไป แล้วก็จากนั้นเราก็จะไป ทำการ ทดสอบดูนะครับว่ามัน จะมีอาการ เสียงดังหรือเปล่าหายหรือเปล่าเสียงที่มันดังในตอนต้นคลิปที่ผม เปิดให้ดู ก็ทดสอบดูกันเลยครับ ฟังเสียงดูว่ามันจะหายหรือเปล่า นี่ครับเป็นอัน เรียบร้อยนะครับ เสียงที่ ดังมากในตอนต้นคลิปนะ หายแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับในการแก้ปัญหาพัดลมเสียงดัง พัดลมฮาตาริสิบหกนิ้วแขวนผนัง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง ให้ทำคลิปดีๆมีสาระต่อไป เจอกันคลิปหน้าครับ